ສະບາຍດີ LT Vision Olympic Day ไทย ลาว เวียดนาม ประชาสัมพันธ์เชิญพี่น้องชาวไทย ลาว เวียดนาม ร่วมแข่งขัน Olympic Day 2023 ณ จังหวัดมุกดาหารในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มิถุนายน 2566 นี้ครับ ท่านวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยท่านพลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมา รองประธานคณะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการโอลิมปิก แข่งขันประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านทองใส ไสยวงศ์คำดี หัวหน้าห้องว่าการแขวงสะหวันนะเขต ท่านแสนพล ผลนามาศเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งสปป.ลาว ขอเชิญชวนเข้าร่วมการแข่งขัน Olympic Day 2023 ณ จังหวัดมุกดาหารในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มิถุนายนนี้ ร่วมเฉลิมฉลองวาระสถาปนาของคณะกรรมการโอลิมปิกระหว่างประเทศ หรือ OIC ในวันที่ 23 มิถุนายนของทุกปี เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้ผู้คนทุกเพศทุกวัย หันมาสนใจรักษาสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกายสร้างความรู้เกี่ยวกับกีฬายูทโอลิมปิก รวมถึงส่งเสริมวัฒนธรรมโอลิมปิก ปลูกฝังการออกกำลังกายและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมเดินวิ่ง Olympic Day 2023 โดยเปิดรับสมัคร 2 ระยะไม่กำหนดรุ่นและอายุ 2 ระยะ ราคาค่าสมัคร 350 บาท ประกอบไปด้วยระยะ 7.4 กิโลเมตร เบอร์วิ่งไม่มีชิป และระยะ 13.4 กิโลเมตร เบอร์วิ่งมีชิป จุดสตาร์ทที่โรงเรียนมุกดาหารวิทยานุกูล ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสะหวันนะเขต ไปยังฝั่งสปป.ลาว โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกระยะจะได้รับเสื้อวิ่ง ประกาศนียบัตรอิเล็กทรอนิกส์ จากหม่อมหลวงโทมัส บาร์ก ประธานโอลิมปิกสากล พร้อมด้วยเหรียญที่ระลึกเมื่อเข้าเส้นชัย ซึ่งสามารถสมัครผ่าน The Ticket Major ได้ทุกช่องทางตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ thaiticketmajor.com หรือสมัครด้วยตนเองผ่านสาขาไทยทิคเก็ตเมเจอร์ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โรบินสันมุกดาหาร บิ๊กซี และโลตัส ณ จุดบริการลูกค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 085-818-3395 ทั้งนี้ครับ จังหวัดมุกดาหารประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ลาว แล้วก็เวียดนาม เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นสีสันความหลากหลาย และความเป็นหนึ่งเดียวในความสัมพันธ์ของภูมิภาคอินโดจีน ในการจัดงาน Olympic Day ที่จังหวัดมุกดาหารเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเชียงใหม่นิวส์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี